แต่ไม่มาใจช่วยก็ดี
มันหมดแล้วไงก็ฝากไว้ได้
เออ
อะไร กินนมกินนมลืมว่ากินนมไหมกินไปไม่รู้สึก อืม อืม ดี ไปเยอะ
เท่าไหร่ ร้อยสามสิบ
ร้อย
แปดสิบเก้าบาท
อะไร TikTok อ่ะ
ใช่ กินเล่นเหมือนชาไทยเป๊ะเลยลืมว่ากินนมวะ ผมผมกินไปสามสี่แก้วผมลืมไม่ซ้ำผมกินนม อันนี้คือติดอันเก่าด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ แค่กล่องใหม่นะเพราะกล่องเก่าน่าจะไปแล้ว
ไอ้ไม่มีเหลือก็เก๊กมาเก๊กเอามาหน่อยนะ
ฮะ
อันนี้ในมือ
อ๋อไม่ได้คุยด้วย
เฮ้ย
เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ
ยังเหลือกล่องนึงอยู่
เก็บเลยเก็บเลยเครื่องมือ
ในห้านี่ได้
เก็บเลยเก็บเลย ไปรวมกันแล้วไปเลยรวมกันรวมกัน
จัดการไง เมื่อไหร่ค่อยจัดการเงินก่อนท้าย
อ่ะอันนี้เก็บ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 นี่ก็กระดาษขยะเด้อนุ่น
สองกล่องเลย
อืม นี่นี่กระดาษขยะเด้อนี่ขยะ
ขอสีส้มหน่อย
อันนี้เก็บเก็บเก็บรวบรวมมีลังเปล่าไหม
ภายในบ้าน
ลังเปล่าใส่รวมกันเลย
สีส้มหน่อย
ใส่ละลังขาดนู่นเสือ
อ่ะ
ส้มส้ม
อ่ะอ่ะ
นี่ไง
อ่ะใส่เครื่องมือ ใส่เครื่องมือจ้ะ
เล่มวิลังขาด
ที่เราทำนะเออ
ขาดน้อยหนึ่ง
โอ้ยโยนมาหน่อย
อ่าแล้วทุกคนนั่งสวยๆเด้อไม่ต้องเดินนะ
โอ้นั่งพับเพียบเลยบอก
อย่านั่งสวยๆนะเพราะเดี๋ยวของก็จะเรียงอยู่ตรงหน้านะฮะ
อ่านี่ใส่อุปกรณ์อ่ะ
บอก
อ่ามา
เออนี่นี่เอาลังนี่ใส่
นี่ใส่อุปกรณ์
อ้าว
อุปกรณ์นี่มันมันขาด
อ่าเตรียมลังของตัวเองไว้เออโชว์ก่อนอย่าเพิ่งใส่ลังนะโชว์ก่อนได้เห็นขวด
โอ้ได้เป็นลังคุณ
เออ
ได้เป็นลังแล้วเนาะ
เออได้เป็นลังแล้วตอนนี้
กินแต่ตำบักฮงเลยบาดนี้ไม่ได้กินหยังละเจ้า
อ่ะเสือไปเสือไป
อ่ะ
โอ้ยบะมี่ตำบักฮงก็
ไปเราไปนั่งด้วยกัน เดี๋ยวให้น้องก็เดิน
จำแจวปลาแดกโลดตำแจวปลาแดกโลด
บ่ แม่
เออ
เสือดูของค่อยให้หน่อยหน่อยเด้อว่าเห็นทุกคนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนั่งเนาะขออนุญาตนั่งค่ะ
เอาเบิ่งให้แด่ใส่เสือ
อย่าเอามามา
โอ้โห
เห็นทุกคน
เอ้ย
มาอ่ะนะเห็นทุกคนเห็น
ไหม
เอาเห็นทุกคนบ่
ทุกคน
ย่า
อ่ะ
มากเลย
มา
เอานั่ง
อ่ะหนึ่งอ่ะเสือมาลูกเอาเสือมาลูก
อ่า
เสือมาลูก มาลูก
ยายเนี่ยที่สาม
อ้าวหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั่วโลกนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ที่พวกเราได้มีส่วนร่วมกับบริษัทมรมโฮมทรัพย์จำกัด จากผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าผลิตภัณฑ์เซรั่มต่างๆ วันนี้มีข่าวดีข่าวดีอะไรรู้ไหมคะ
ว้า
อ่าพยายามมาตรงนี้
ผู้ใหญ่ใจดีจะแจกน้ำปลาร้าไม่ใช่เหรอ
ย่ากระเถิบมาตรงนี้นี่
ยังปลาร้ายังไม่พอยังมีสินค้าอื่นด้วย
กระเถิบมาตรงนี้ กระเถิบมาตรงนี้
อะไรอีก
โอ้โห ดังรายการต่อไปนี้
อุ้ย
หนึ่ง
ใคร
คุณวิริยะให้น้ำปลาร้าย่าพาสี่ขวด
เอ๊
อ่าหยิบ
ยาพา
ะ
มาสี่ขวด
มาสี่ขวด
อ่าอย่างละสองอย่างละสองเลยค่ะ
พลาไม่ได้กินเลยนะ
นะ เออ
ไหนเกี่ยวเข้าไปใส่ละเมื่อวานเก็บไว้เก็บไว้
ในลังมีในลังมีน้ำปลาร้าลูกที่
เอาไปเอากันไกลเอากันไกล
เอามาเอาเอาเอาฝาแดงมาฝาแดง
แกะแล้ว อ่าฝาแดงฝาแดง
ฝาแดงฝาแดง
อ่าตั้งไว้นะ ตั้งไว้ก่อน
ให้ภาษาไปเลยบ่
เออเออตั้งไว้ตั้งไว้แกะก่อนแกะก่อน
โอ้โหมันอ้วนนะเนี่ย
โอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งก่อนตั้งก่อน
มันต้องมีกันไกล
อืมโชว์โชว์ก่อน มันมีที่แกะแล้วนะลูกเอาที่แกะแล้วด้วยมาอยู่ในนั้น
อืม
อยู่ในลังนี่แหละนี่ เอาลังออกเออนั่นแหละอยู่ไหม
ไปสองขวดจ้ามา
อ่า อ่า อันนี้จากคุณวิริยะ
อ่าอันนี้ของย่าพาขอบคุณแทนย่าพาด้วยนะคะ
ยาพา อ่า ถือไว้ยาพา
โฉนดไปด้วยจะได้ไม่ง่ง
นี
อ่ะ ต่อไป
ย่าพาสี่ขวด
คุณประภัยมอบให้ป้าสา น้ำปลาร้าสิบสองขวด โอ้
มาเป็นแพ็คมาเป็นแพ็คเลย
แพ็คอย่างละแพ็
มาเป็นแพ็คเลยมา
มาเป็นแพ็คเลย
ค
เป็นแพ็ค
อย่างละแพ็ค
อย่างละแพ็ค
อ่าสิบสอง
อ่า
สีแดง
ขวด
อ่าตั้งก่อนตั้ง
สีแดง
แดงส้ม
ก่อน
เอาไปทาง
สีแดง
อ่าป้าสารับไว้ค่ะ
นู้นเลย
มาแดงมา
มาไปซื้อ
อ่าของของภาษา
เออ อ่าป้าสา
อ่า
อ่าต่อไปคุณจุ้ยมอบให้ป้าสาหกขวดโอ้
โอ้
อ้าวสามหกขวด
ย
ไปอีกมาไปอีกไปอีกไปอีก
เอาหกขวด หกขวดอ้าว
หกขวด
อ่าอ่าโชว์ก่อน โชว์ก่อน
โอ้
แต่ป้าจุ้ยค่ะ
โอ
ตำมาหุ้
้
อ่า
งก็หยุดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
คุณจุ้ยมอบให้ย่าพาหกขวดโอ้
โอ้ ปวดเอามันที่บ่แกะก็ได้ตัวนี้
บาทนี่ย่าพา
สีแดง
ห้ามทำโฉนดหายนะนะ
บาทนี่ อันนี้เลยอ่ะเอาตัวนี้เอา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 
หลงเลยนะ
เอามามามาคืน
เอาเอาตัว
เออ
มาคืน
นี้ไป
เออ
มาคืน
เอาตัวนี้
เอา
มาคืน
ไม่เกี่ยวไปฮะ
คืนมาสา
ไม่งั้นหลงเลยนะถ้า
อ่าเป็นแพ็คไปเป็น
เออให้
โฉนด
เออ
แพ็คไป
เป็นแพ็
หายอ่ะ
แม่น่ะ
เอาไป
คไปมัน
บาท
กี่ตามความน่ะ
จะได้ไม่ต้อง
อ่า คุณย่าฮาเล่ให้ป้าดาสามขวด
เอ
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 ๊
ออ่า
อสาม
ขอบคุณค่
ถือถือถือไว้ถือไว้
ขวด เอาย่ามาเปลี่ยนเป็น
ะ
คุณ
แผ่น
ขอบคุณคุณย่าฮาเล่
กาญจนาใ
ขอแจ้งสองไป
นะ
ห้
ไหน
ส่งคุณโรสสิบสองวะอะอะไร คุณกาญจนาให้ส่งคุณโรสสิบสองวาไรตี้ อันนี้อะไรคะคุณแอน คุณกาญจนาให้ย่าชิสี่ขวดเอ
เออขอบคุณค่ะฝาสีส้ม
ถือไว้ถือไว้ค่ะ ถือไว้ค่ะ
ได้
พงสุดา
พี่อ่ะเอาตรงนี้ก่อน อ่ะอ่ะเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน อ่ะเราก่อนเลื่อนก่อนเลื่อนก่อน อ่าเลื่อนก่อนเลื่อนก่อน อ่าคุณเชียงใหม่ให้ยาชิหกขวดค่ะ
โอ
ขอบคุณค่
คุณเชียงใหม่
อ่า
้ให้ยา
ะ
อ่า
ที่หกขวด
อ่าคุณประนอม ให้ยาชิอ่ะสิบสองก้อน
มอบมอบกันแล้วเหรอ
ฮะ
สบู่
อะโอ้
สบู่บ่
สบู่
อาสบู่
มอบกันแล้วเหรอ
เออ
วันนี้มอบแล้ว
ยังกำลัง
สบู่พ่อเขาแบบพ่อบ่อนนี้
ไล่รายชื่อ
สบู่
มีอะไรชื่อเหรอมันจะมอบกันน่ะ
เออเดี๋ยวได้ครับ
นี่ไอแอนเอามาให้แล้ว
ใครมาให้แล้ว
list list มาแล้ว
ใช่ค่ะ จ้า
อ่ะเขาไปเอาเองบอกสบู่
โอ้เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้หรอก
เดี๋ยวค่อยเอาไปจัดให้
นั่นน่ะ
เอาเดี๋ยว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 
ไปจัดให้
เออเอา
ย่านแต่บ่ได้เลยนี่
คุณกาญจนาให้ป้าดาสองข้วด
เอ
เอ
เอ๊
สีแดงมาสีแดงมา
ออ่ะสองขวดมาลูกสองขวด เอาที่แกะแล้วค่ะเอาที่แกะแล้วค่ะ
เออ คุณกนะคุณกาญจนาบอก
นี่ไงนี่ไง นี่มีมีมีใบนี้ใบ
คุณกาญจนา
โอ้
ไม่ไม่นั้นต้องกลัวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณประนอ มให้น้องฟางน้องเฟิร์นสิบสองขวดค่ะ
เอ้
เอาเอาให้เขาให้เขา
เอามามาสิบสอง
อะไรมึงก็ได้เอียน
ให้เขาให้เขาใ
ให้เขาเลย
อะไรเนี่ย
ห้เขา
ให้เขา
ว่าให้
ให้เขาให้เขาเออ
ให้เขาเออนั่นแหละให้เขาต้องให้
ค่ะ
ให้เขาของน้องฟางน้องเฟิร์นนะ
ไม่ได้ให้แม่ให้เขา
พี่เหนือนึ่งให้แปดสิบเอ็ดขวดป้าแจก
ค่ะนี่รับทราบค่ะนี่รับทราบ
เอ อ
แปดสิบเอ็ด
ใช่ใช่
คุณกองแก้ว ให้ป้าแจกแจกใครก็ได้สามสิบหกขว
อ่า
ด
ขอบคุณค่ะนี่ยังไม่แจกจะแจก
ป้าแก่
อ่ะไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ที่นึง
ให้ป้าแก่เหรอ
ใบก่อน
มีใบไหมมีใบไหม
ป้าแก่
นี่นี่อยู่นี่นี่อยู่ป้ากองแก้วให้ครัวกลางสิบสองขวดเอ
โอเคโอเค อ่าครัวกลาง
ขอบคุณค่ะ
ครัวกลางแยกออกมาแยกออกมา
คุณ อ่ะแยกมาครัวกลางครัวกลางไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้อืม
สลับสลับ สลับด้วย สิบสองก็คนละสีไป
ตั้งตรงกลางตั้งตรงกลางตรงกลาง
ต้องเขียนครัวกลางก็ครัวกลางไป
อ่าครัวกลางไว้ไว้ไว้สิบสองสิบสอง
ครัวกลาง อืม
คุณแม่ไกลเหมือนใกล้สิบสองครัวกลางเอ้
อ่ะ จะนับไปใกล้เหมือนใกล้เมื่อเช้าเนี่ยเอาแล้วแพ็คหนึ่งยาชีไปแก่แล้ว
ย อ่าแกแล้วงั้นมาแพ็
อ๋อ
ถ้าเท่ากับ
คหนึ่งมาแพ็คหนึ่ง
เอาให้อีกแพ็คหนึ่ง
ว่าเอาเอาสีส้ม เอาสีส้ม
เอาสีส้มเอาสีส้มเอาสีส้มมา
เอาสีส้มบ่
เออ
อ่า
มันเหมือนหอยทาก
อ่า
แล้วก็อันดับที่สี่คุณขวัญใจให้ครัวกลางสิบสองขวด
หอยทากเลยวะ
อ่าสิบสองอ่าขอบคุณค่
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ะ
เออ
ครัวกลาง
อ่ะแล้วก็ มี
กินลงไปบาดนี้
มีอะไรอีก
เข้าไปปลาร้าน่ะ
สบู่ค่ะสบู่อะไรอะไรสบู่ใช่ไหม
โทษโทษ
สบู่เนาะ
ไว้เนาะ
สบู่จากคุณกองแก้วสิบก้อนแจก YouTube
อ่า
เออ
เอาไปนับมาสิบก้อนไปแจกแล้วไปอ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ป้าเอาไป
เอาไปนับมาสบู่น่ะอยู่ไหน
คุณกองแก้วเออใช่ใช่อันนี้ได้แล้วนี่นี่ป้านี่นี่
มีถุงอยู่ของ
อันเดียวกัน
อะไร
อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อ่ะต่อไปคุณขวัญใจให้กาแฟแปดกล่องแจก
นี่คือ
YouTube
อ่า
อ่า
ไหนมามาเราไปเอามาไหน
ขอบคุณค่ะ
คุณวารีให้ครีมสองเซรั่มสองให้พี่แอนขอบคุณค่ะ
เราเสือ เดี๋ยวมันจะลืม
ดีใจด้ว
ก็ได้ข้าวผู้เดียวแต่ว่า
ย อะไรขาวขมูแท
คุณเนมจิน
้ขาวขมูไปเลย
คุณอะไรภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษค่ะ
เออ ข้าวกระ
ไหน
นี่ค่ะภาษาอังกฤษค่ะ
มูบานนี้แล้ว
คุณเนเน่จิน
อ่าให้คอลลาเจนป้าแตนสี่กล่องเออ คุณประนอมให้สบู่ยาชิสิบสองก้อน
เอาไปนับมาเร็วเร็ว
อ่ะคุณบุษบานะคะหม้อปลาปลาร้าให้หกขวดมีรายชื่อดังต่อไปนี้หนึ่งยาชิ
อ่ะ
มาเอามาขวดนึงเอามาขวดนึงลูกขวดที่
หนึ่งขวดค่ะ
หนึ่ง
แกะแล้วนั่นน่ะนะ
อ่ะขวดที่แก่แล้วนะมามามา
อะไรก็ได้ที่แกะแล้ว
อ่ะที่มันแก่แล้วอ่ะแพ็คที่มันแก่แล้วเลยอ่า
จ้า อ่ะป้าดาหนึ่งขวด
ของย่าอันนี้ของย่าพา
โอ้ยถุงใครถุงมันเลยเหรอเนี่ย
อ่าป้าดาหนึ่งขวด
ถุงใครถุงม
ถุงัใครถุงมันเลย
น
ป้าไทยบ้านหนึ่งขวด
โอ้ โอ้
แอนแฟมิลี่หนึ่งขวดไปตรงนั้นเลยลูกไปตรงลูกเลยเออ
กินเข้าไปน่าจะกลายเป็นปลาร้าในงานเนี่ย
อ่ะปุ๊แม่น้องหมิวหนึ่งขวด
ย่าพา
จริงๆอ่ะน่าเป็นปลาร้าหรือว่า
ปุ๊แม่น้องหมิวแล้วก็ป้าสาหนึ่งขวด
หุ่นหุ่นมันขวดปลาร้านี่ก็โอเคอยู่นะ
หมดแล้วค่ะรายชื่อ
ฮะ
บอลแล้วบ่
หมดรายชื่อแล้วค่ะป้าสา
ภาษาจะได้กินมันตามมะฮุ่งเบื่อแล้วก็เบื่อ
หมดได้ชื่อแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่เหลือเป็นลงทานเดี๋ยวเอาเอาเอามาทีเดียวเลยก็ได้เดี๋ยวไปเอาอะไรที่มาอ่านให้ทีเดียวเลยได้ลงคลิปทีเดียว
เห็น เห็นคนคิดบวกบอกซื้อให้สิบ
ภาษากินเบื่อแล้วมันตามมะฮุ่ง
ไม่ต้องถามแอดมินไม่ได้เก็บ คอยคอยแค่เป็น
ยากินแต่ตั้งหมด
ไม่ไม่ค่อยค่อยค่อย
ยังไม่
ถูกบาท
จะถาม
ฮอดฮอดคิวกับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 มาลงดี
ปุ๊ มันยังได้คิวอยู่
อ๋อ
กว่านะคอยอ่านเฉยๆไม่จะ
คิว
เอฟที่บอกว่าให้
ไม่ใช่
เออมันมันยังเราได้ฮอดคิวมันยังไม่ฮอด
สิบขวด
อ่ะ
ไลฟ์อยู่
สิ
นะคะ
สิได้เมารถไปส่งได้ไหม
เออนะคะ
โอ้ยจะได้มาแล้วเลย
อ่ะ
สิได้เมารถไปส่ง
เอาที่อ่านดิ
เออ
เด้อบาท
อ่ะ
เสียงดังๆอ่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ลงทานที่สิบหก
ค่ะ เอ่อร่วมโรงทานวันที่สิบหกพรุ่งนี้นะคะจากเอ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะหนึ่งคุณธิดาสิบสองขวดคุณกองแก้วุให้โรงทานหกขวด
สาธ
ขวด
สาธ
คุณประนอมุให้โรงทานยี่สิบสี่ขวด
สาธ
คุณสุกัญญาให้โรงทานสามสิบหกขวดรวมเป็นเจ็ดสิบ
ุ
เจ็ดสิบแปด
แปดขว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด
มันมีแม่สนิทด้วยแม่สนิทหนึ่งร้อยขวด
เอา ว้าว
แอนแอนลืม
หนึ่ง
ส
เขียน
สองสาม
าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
โอ้
ก็รวมเป็น
สาธุ
ยคนลุกเลย
ร้อยเจ็ด
อนุโมทนาบุญด้วย
เอฟ ซี คนลุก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 
รวมเป็นร้อยเจ็ดสิบ
ตามที่กี่โป๊กเลย
ร้อยร้อยเจ็ดสิบแปด
แปดใช่ไหม
โอ้โ
ร้อยเจ็ดสิบแปดขวดแต่ลงทานวัน
ของโรงทาน
ห
ที่สิบหก
ปาตำลงไปบาท
ปั๊มลงไป
น้องน้ำมนต์ยิ้มอย่างเดียวค่ะ
ของโรงทาน
บอสน้อยดีใจมาก
จริงจะไม่ต้องกินแล้วมั้งปลาร้า ร้อยขวดโอ้โห
อันนั้นผมยังสบู่ของใครอย่างของใคร
เออ
ในของป้าที่บ้าน
ของปัจจุบันคนเดียวใช่ไหม
อ่า อืม
ปัจจุบันคือครบแล้วใช่ไหม
อืม
ของโรงทานร้อยเจ็ด
ไอแอนแอนทำให้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแอนกำลังจัดให้อยู่นะคะ เอฟ ซี อ่ะพวกเราก็
แอนจัดให้
อันนี้
เนาะ
อันนี้ที่ที่ยืมป้าที่บ้าน
อ่ะ
เอาที่ยืมไปในบ้าน
อ่ะยกมือไหว้ค่ะ
โอเค
ค่ะต้อง
เดี๋ยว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 ยังเขายังไม่ได้แจ้ง
ประมาณ
อ่ะ
สิบหกสิบเจ็ดแพ็คอะ
แจ้งอะไรอีก
เข้าดิ
สบู่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อโปรตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่สบู่ยังไม่มา
ก็อาจจะหมดแล้วว่า
ดูให้มา
สิบ อ่ะโปรหนึ่งบอกสิบสิบก้อนสิบก้อนนะ
อยู่ที่ประมาณครึ่ง
ตั้งแต่ร้านกาแฟของของเอสเสือด้วยเนาะ
ต้องถามถามแอดมินนะงานถามแอดมิ
เออต้องทำแอดมิน
เออเออ
นที่เหลือ
เออ
แต่ว่า
แอดรู้ใช่ไหม
ยังไม่ได้แจ้งแอดมินแต่แจ้งวันนี้เลยผู้ใหญ่ใจดีให้แม่ดาสิบ
หาแจ้งเลย
สิบก้อน
สิบ สิบก้อน
เออแต่ว่าเงิน
เออมีมีข้อมูลกับแอดมินด้วยใช่ไหม
เออเดี๋ยวเงินจะโอนมาให้ป้าเงินอยู่น้ำค่อย
อ๋อ
อ๋อ
เออเพราะว่ารอสบู่
อ๋อ
เดี๋ยว
สบู่
เงินอยู่กับเจ้า
จ้า
เออ
อย่าเพิ่งบอกตอนนี้
จ้า
เออ
เดี๋ยวไปรับปีหน้าแล้วกัน
ใคร
เออ
ใครอยู่
เออ
ขอบ
ใครอยู่ใกล้เลย
เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพราะว่าตอนบอกแอนแอนบอกว่าเออเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะนะเพราะ
ปีหน้าก็ได้
อ่าเพราะว่าสบู่ยังไม่มา
ว่าสบู่มันยังไม่มา
จุดทูบไม่รู้จุดทูบด้วยไอเอ็นจุดทูบ
อ่าโอเค
อ่ะ
อ๋
ฮะ
อ่ะอ่ะยกมือค่ะ
อ
ขอบ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
คุณค่
ะ
ะ
ะ
ก็ขอบคุณลุงป้าขอบคุณบริษัทมนโอมขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะนี้ถือว่าเป็นล็อกล็อกที่สองของวันนี้ที่เราแพ็คนะคะเดี๋ยวเรารอล็อกสามนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าตอนนี้เอ่อพวกเราก็ซาบซึ้งใจมากเลยนะคะที่มีส่วนร่วมเอ่อเราได้ช่วยลุงป้าเนาะนะคะ
เดี๋ยวไม่เห็น
จ้า
แล้วก็เขาเรียกว่าเอ่อน้ำตาแทบไหลนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอฟ ซี นะที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะคะต้องขอบคุณ
อันนี้ไม่เห็น
ขอบคุณมากๆ
มากๆนะคะ
ค่ะ
เฮงเฮงปังปังๆนะคะ
อ่า รวยๆฝากช่องคลิปอย่างน้อย
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเจริญ
อันนี้
ห้านาท
อันนี้ของปุ๊
รุ่งเรื
ีขึ้น
นะอันนี้
อ่
อง
แล้วค่ะ
ของปุ๊นะเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ปุ๊นะครับ
าขอบคุณค่ะ
นะค
จ้
ขอบคุณค่
ะ
า
ะ
ขอบคุณค่ะ
บ่แม่นไปแล้วบ่ของเฮาก็ได้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
อันนี้ก็จะส่งไป
ค่ะ
จ้ากล้องมา
กกตูมนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ถือมาเลยยะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ
อ้าว ป้าไทยบ้านเจ้าสต็อป